ใบงานที่ เก้า การต่อวงจรมอเตอร์และเครื่องจักรกลไฟฟ้ากระแสตรง ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต่อไฟขั้วบวกจากแหล่งจ่าย เข้าสวิตช์ ควบคุม ออกจากสวิตช์ควบคุม เข้ามอเตอร์ปั๊มน้ำ และทำการ นำขั้วลบจากแหล่งจ่ายมาเข้ามอเตอร์ปั๊มน้ำ ขั้นตอนต่อมา ต่อจากตัวสวิตช์ควบคุม มาเข้า สวิตช์ลูกลอย ออกจากสวิตช์ลูกลอย มาเข้าออดไฟฟ้า นำ ขั้วลบจาก แหล่งจ่ายเข้าออดไฟฟ้า ต่อไปจะเป็นการต่อเจเนเรเตอร์ ที่ปั่นจากระบบน้ำ นำไฟออกจากขาบวกเจเนเรเตอร์ เข้าสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ตัวที่หนึ่ง เข้าไดโอดเปล่งแสงตัวที่หนึ่ง ทำการต่อไฟจากหัวสวิตช์ตัวที่หนึ่ง เข้าหัวสวิตช์ตัวที่สอง ออกจากสวิตช์ตัวที่สอง เข้าไดโอดเปล่งแสงตัวที่สอง ทำการ ต่อไฟจากหัวสวิตช์ตัวที่สอง เข้า หัวสวิตช์ตัวที่สาม ออกจากสวิตช์ตัวที่สาม เข้าไดโอดเปล่งแสงตัวที่สาม และทำการ นำขั้วลบจากเจเนเรเตอร์ เข้า ขั้วลบของไดโอด และทำการพ่วง เข้าหากัน และเราจะทำการต่อโวลต์มิเตอร์คร่อมกับเจเนเรเตอร์เพื่อวัดแรงดัน ที่เจเนเรเตอร์จ่ายออกมา ให้กับไดโอดเปล่งแสง เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้ว เราจะทำการทดสอบวงจร เปิดสวิตช์ จากแหล่งจ่าย เปิดสวิตช์ควบคุม ทำการเปิดสวิตช์ตัวที่หนึ่งสวิตช์ตัวที่สองสวิตช์ตัวที่สาม ไดโอดเปล่งแสงจะติด และบัซเซอร์จะแจ้งเตือนเมื่อ น้ำเต็มทำการปิดระบบ